นะครับ สองประเทศเท่านั้นครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับว่ารัฐมนตรีช่วยกลาโหมของไทยเนี่ย มีความน่าสนใจในประเด็นตรงนี้ เริ่มที่จะมีปฏิกิริยา ตอบโต้กัมพูชาบ้าง แม้จะช้าไปหน่อยเนื่องจากเข้าใจได้ว่าท่านอาจจะติดไอ้คนที่เป็นหัวขบวนที่ใหญ่กว่าท่านซึ่งก็คือภูมิธรรมเวชยชัยไม่ว่ากัน นะครับไม่ว่ากันครับ แต่มาช้า ดีกว่าไม่มาเลย นะครับเริ่มมีการตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาด้วยบุคลิกที่เป็นทหารมากขึ้น ไม่ใช่บุคลิกหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อมแนมอย่างนักการเมืองอย่างภูมิธรรมเวชยชัยเดินกุมมันเข้าไปกลัวมันจะหายได้ยังไงไม่ทราบ มันต้องอย่างนี้ครับ ผมยังหาข่าวที่บิ๊กเล็กเขาพูดเนี่ยไม่เจอ แต่ผมอ่านคร่าวๆมาประมาณนี้แหละว่า กัมพูชาเนี่ยขอเราไปประชุมที่พนมเปญ แต่เนื่องจากสถานการณ์ในกรุงพนมเปญเนี่ยคุณผู้ชมครับมันเริ่มมีกระบวนการที่ ผมใช้คำว่าล่าคนไทยคงไม่ผิดสักเท่าไหร่นัก ต้องการทำร้ายคนไทย ที่อยู่ในประเทศ กัมพูชา ดูได้จากสัญญา ที่คุณมเนตเนี่ยพูดว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีอารยะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำร้ายคนไทยอย่างเด็ดขาด ไอ้คำพูดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ความหมายมันคือตรงกันข้ามครับ ไอ้คำว่าอย่าแปลว่าเอาเลยเชิญเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับพลเอกณัฐพงศ์ก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจประเทศกัมพูชานะครับแต่เราไม่ไว้ใจสถานการณ์เขาใช้คำนี้นะฮะไม่ไว้ใจสถานการณ์ในกัมพูชาเดี๋ยวคนของท่านเองเนี่ย จะต้องคอยเดือดร้อนคอยมาดูแลจัดการเรื่องการชุมนุมเรื่องสถานการณ์แล้วมันจะยุ่งยากเขาใช้คำนี้นะเป็นการให้เกียรติกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกร้องว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราขอให้ไปประชุมที่ ประเทศ มาเลเซียดีกว่า ซึ่งทางนู้นก็ตอบกลับมาก็โอเคนะครับไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าการไปประชุมคราวนี้เนี่ยของเราก็ ยื่นข้อเรียกร้องเพิ่มเติมไปบอกไม่ต้องทะลึ่งเอาอเมริกาเข้ามา ไม่ต้องเสือกดึงจีนเข้ามาเพราะนี่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างมึงกับกูเท่านั้นก็คือเขมรกับไทยเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรคนอื่น แล้วจะเอามาหาหอกอะไร ผมเจอข่าวแล้วคุณผู้ชมครับ พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ได้ให้สัมภาษณ์ ก่อนที่จะประชุมสมช. เกี่ยวกับเรื่องการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า GBC ซึ่งไทยขอเปลี่ยนสถานที่ ไปเป็นประเทศมาเลเซียแล้วก็ขอเพิ่มวันประชุมเป็นวันที่4ถึงวันที่7แทน พลเอกณัฐพลบอกว่าอย่างนี้นะครับ ทราบข่าวมาจากทางผู้ช่วยทูตทหารประจำกัมพูชาได้แจ้ง กลับมาว่า กัมพูชาตอบรับแล้วเพราะเราได้แจ้งไปว่ารัฐบาลกัมพูชาให้ข่าวที่ทำให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยเกลียดชังคนไทย ดังนั้นการที่ประชุมต้องไปประชุมหลายวันอาจจะเกิดความไม่เรียบร้อยได้จึงอยากให้มีการประชุมในประเทศที่3ซึ่ง เราได้ประสานมาเลเซียไปแล้วและทางกัมพูชาก็ตอบรับแล้ว ส่วนสาเหตุที่ขอขยายระยะเวลาการประชุม จากวันเดียวเป็น3วันเพราะวาระที่เราเตรียมการไปหารือเวลาเพียงวันเดียวเนี่ยคุณน่าจะไม่จบและหากประชุมกันตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่7อาจจะยังไม่จบก็ต้องขยายเวลาหรือไม่ก็ต้องเลื่อนการประชุมออกไปอีกครั้งหนึ่ง โดยเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติถ้าไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็ต้องพิจารณาเลื่อนไปอีกครั้งต่อไปจนกว่าจะได้ตามที่รัฐบาล ตั้งจุดมุ่งหมายเอาไว้ นักข่าวก็ถามว่าสาเหตุที่เปลี่ยนสถานที่เนี่ยเป็นเพราะไม่ไว้ใจกัมพูชาใช่หรือไม่ พลเอกณัฐพลบอกว่าไม่ใช่ไม่ไว้ใจกัมพูชานะครับแต่เราไม่ไว้ใจสถานการณ์ ตอนนี้เนี่ยเขาปลุกปั่นทำให้คนกัมพูชาเนี่ยไม่เข้าใจคนไทยการที่เราไปประชุมและอยู่ท่ามกลางคนกัมพูชาเนี่ยลองคิดดูนะครับระหว่างวันที่3ถึงวันที่6ซึ่งฝ่ายเลขาของเราอยู่ที่นั่นจะเป็นอย่างไร ผมเป็นห่วงทีมงานจึงคิดว่าไม่เหมาะครับจึงต้องพูดคุยกันและผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราอยู่ในช่วงการเจรจาหยุดยิงทำไมฝ่ายกัมพูชาถึงออกข่าวสร้างความไม่เข้าใจให้กับประชาชนตลอดเวลา ทั้งที่ฝ่ายเราก็พยายามยึดว่าความตึงเครียดที่เกิดจากรัฐบาลนั้นประชาชนไม่เกี่ยว ผมพูดกับประชาชนเสมอให้ปฏิบัติกับคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยตามปกตินะครับเพราะว่าเขาไม่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเขา แต่ทางกัมพูชากลับพูดให้คนมีความรู้สึกไม่ดีกับคนไทย การที่คณะกรรมการ